ช่วงติวรักเต็มร้อย สนับสนุนโดย ยาเกรกคูเป็นยาแผนโบราณ มีสรรพคุณบำรุงร่างกาย มีจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และคาราโอเกะ
ติวรักเต็มร้อยในค่ำคืนนี้นะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาในบ้านหรือว่านอกบ้านนะครับไม่ต้องเครียดแล้วแหละครับตอนนี้เราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะครับเป็นไอดอลของผมด้วยคุณหมอโอหรือว่านายแพทย์สุกมลวิภาวีพลกุลครับสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอโอ
คุณหมอโอครับตอนนี้เรามีหนึ่งสายนะครับเป็นคุณแม่จากทางบ้านครับ
นิสัยของลูกสาวนะคะเขาชอบเป็นเด็กมือไวนะคะชอบลักเล็กขโมยน้อยนะคะ
ลูกสาวอายุเท่าไหร่ครับ
สิบสี่ย่างสิบห้าแล้วค่ะอันดับแรกจะขโมยกระปุกออมสินก่อนเขาจะบอกว่าตูดมันรั่วบ้างตูดออมสินไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยต้องจนพ่อเขาไล่ต้อนจับได้ก็ถึงยอมรับยอมรับพอพี่สาวลงมาบ้านเขาก็จะขโมยเงินของป้า
อืม
อันนี้เป็นหลักพันนะคะ
อืม
คำถามคือพอคุณแม่จับได้ว่าเขาขโมยเงินไป
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทเนี่ยมีการดำเนินการยังไงบ้างครับ
พี่สาวก็บอกหยวนหยวนให้
อ๋อ
คือไม่อยากจะทำร้ายจิตใจหลานเราก็เลยบอกว่า งั้นคือถ้าเติมเงินโปรโมชั่นที่ใช้เน็ตเราจะไม่เติมให้ให้คุณหาเองเก็บเอง
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายเรื่องโทรศัพท์ของเด็ก เด็กควรจะเป็นคนที่รับ
ค่ะ
ดูแลเองบอกสั่งสอน
ผิดชอบเรื่องนี้ถ้าไม่ลงโทษก็ต้องคุยกันว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรายอมรับไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่จะไม่เกิดขึ้นอีก
ค่ะ
คือเด็กพวกนี้นะจะมีจะมีขาดภูมิต้านทานอยู่ สองสาม อย่าง หนึ่งก็คือเรื่องของ
ค่ะ
self-esteem เรื่องของความความเคารพนับถือตนเอง
ครับ
ค่ะ
นะครับ ถ้าเด็กเนี่ยเขาสามารถที่จะมีความสุข มีความภูมิใจจากการที่เราเขาทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จนะ แล้วเขาจะภูมิใจตัวเองนะ โดยไม่ต้องไปให้เพื่อนมายอมรับด้วยการซื้อของไปปรนเปรอกับเพื่อน
ค่ะ
หรือใช้ของเครื่องใช้ตามแฟชั่นของเพื่อนๆเนี่ย
ค่ะ
พวกนี้จะมีวัคซีนตัวที่หนึ่งก็คือ self-esteem
ค่ะ
อืม
อันที่สองคือวุฒิภาวะครับ ความสามารถในการยับยั้งชั่งใจ ความสามารถที่สมองส่วนคิดควบคุมสมองส่วนอยาก อันที่สามก็คือทักษะในการหาความสุขในชีวิตครับคือทักษะการหาความสุขโดยไม่ต้องใช้เงินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเขาคิดว่า หรือผู้ใหญ่คิดว่าเราจะต้องหาเงินเยอะๆเพื่อไปซื้อความสุข
ค่ะ
นั่นก็คือจุดที่นำไปสู่ของการขโมย เพราะว่าเงินที่เขาได้ประจำมันไม่พอแต่ถ้าตอนนี้ลูกเป็นวัยรุ่นแล้วอายุ
อืม
สิบสี่ถึงสิบห้า ปีเนี่ยตอนนี้พ่อแม่ต้องกลับไปเป็นเพื่อนกับลูกๆ
ทำไงดีคะ
คุยกับเขา รับฟังเขา อะไรที่เราไม่เห็นด้วยอย่าเพิ่งเถียง ถ้าไม่รู้จะพูดอะไรก็เงียบก็
ค่ะ
ค่ะ
ก็แค่พยักหน้า
อืม
อ๋อ
แต่ผมคิดว่า
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ในช่วงที่คือก็ไม่ใช่เรื่องที่รุนแรงมากในเรื่องของการขโมย
ค่ะ
ถ้าเทียบกับกรณีที่หนีเรียนหรือว่าติดยาเสพติดหรือว่าติดแฟน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ยังแก้ได้นะครับ
ค่ะ
ก็คุยกันได้ครับว่าอันที่หนึ่งโดนกดดันจากเพื่อนๆหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
เช่นว่าเอ๊ะจะต้องมีเงินไปเที่ยวนู่นไปกินนี่ด้วยกัน แล้วเขารู้สึกว่าน้อยหน้าที่เพื่อนๆมีจ่ายกัน แต่เขาเป็นคนเดียวที่ตังค์ไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็คือว่าอยากมีสิ่งของอะไรต่างๆ ที่แบบให้ทันสมัยให้แบบ
ครับ
เหมือนกับเพื่อน
ตามแฟชั่นของเพื่อนๆ คุยกันเสมอกับว่าเราก็รับฟังเขา
ครับ
เขาก็รับฟังเราเป็นเพื่อนกันเนี่ย เอ่อเราบอกความรู้สึกของเราที่มีต่อเขา แล้วเวลาที่เขาทำอะไรประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ
แล้วเราชื่นชมเขาเนี่ย
ค่ะ
เขาจะได้รู้สึกความภาคภูมิใจอ่ะเพราะว่าเวลาคนเราเนี่ยความสุขมันมันจะเกิดขึ้นสองอย่างก็คือ
ค่ะ
sense of pleasure ก็คือการที่เราซื้ออะไรแล้วเราเกิดความพึงพอใจ
ค่ะ
แต่ว่ามันมีมันมีคำหนึ่งครับก็คือ sense of mastery อ่ะเหมือนกับการที่เราสามารถทำอะไรสำเร็จแล้วเอาชนะตัวเองได้อ่ะ
เอาชนะนะ
ค่ะ
เหมือนกับทำไมบางคนขึ้นยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วเขาภูมิใจมีความสุข
อืม
อืม
ก็คือความรู้สึกที่เขาสามารถบากบั่นมุ่งมั่นแล้วเอาชนะตัวเองได้
อื
เอาชนะใจตัวเองได้
ม
ไอ้ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากแต่ทุกวันนี้เด็กๆเนี่ยไม่ได้เรียนรู้กระบวนการที่จะเกิดความสุขจากการได้
ค่ะ
sense of mastery อ่ะ
จริงจริง
คือคือกลายเป็นว่าเอ่อต้องมีเงินแล้วไปช้อปปิ้งซื้อนั่นซื้อนี่มา แล้วนั่นก็คือความสุขที่ฉันได้เป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องกลับมาเอ่อเรื่องของวิถีชีวิตที่ถูก
ค่ะ
ครับ
ต้องเหมาะสมครับ เดี๋ยวพอเขาขึ้นมปลายเนี่ย
ค่ะ
อะไรที่เป็นวิชาที่ลูกของเราเรียนแล้วเขามีความสุข
ค่ะ
อะไรที่เป็นความสามารถที่พิเศษของลูกของเราเป็นเรื่องยากของคนอื่น
อืม
แต่เป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกเรา อันนั้นแหละคือการค้นพบตัวเอง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพอเขาเลือกเรียนมัธยมปลายนะครับ
อ๋อ
แล้วเขาจะได้กลุ่มเพื่อนๆที่เป็นกลุ่มที่
ใจรักเหมือนกัน
รสนิยมเดียวกัน
ค่ะ เอาใจช่วยนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ครับสวัสดี
ค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาถึงอีกหนึ่งคำถามนะคะ อันนี้ปัญหาใหญ่หนักใจเหมือนกันค่ะ เป็นคำถามที่ส่งมาจากคุณภรรยาเรื่องสามีดื้อค่ะ ถามมาว่าดิฉันมีปัญหาเรื่องบนเตียงค่ะคุณหมอ
อืม
มีมาสองปีแล้วด้วยแสดงว่ามีมาตั้งแต่อายุยี่สิบสี่นะคะ
อือฮึครับ
สามีไม่ทำการบ้านทั้งที่เราสองคนก็อายุยังน้อยนะคะ มีลูกด้วยกันสองคนแล้วด้วย
โอ้
หลังจากมีลูกสามีไม่ค่อยให้นอนใกล้ๆ นอนหันหลังให้ตลอดเลยค่ะ ดิฉันเล้าโลมก็แล้วอะไรก็แล้วก็ไม่ได้ผล ข้ออ้างหลักๆเลยก็คือง่วงนอน
อืมอืม
อืม
เหนื่อยเดี๋ยวลูกตื่น
เหนื่อย
สามีนะคะเป็นคนเจ้าชู้ค่ะคุณหมอ ก็เลยไม่อยากจะคิดเลยว่าสามีจะนอกใจเราหรือเปล่าหรือว่าเขาเบื่อเราแล้ว
ครับ
เพราะว่ามีน้องแล้วก็อ้วนขึ้นด้วยค่ะ รบกวนตอบให้หน่อยนะคะ
อืม
เครียดมากๆเลยค่ะคุณหมอโอ
ยี่สิบหก มีลูกสองคนเอ่อยังเป็นสาวเป็นซ่าอยู่
ค่ะ
อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะครับ รูปร่างหน้าตาเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์เริ่มต้นอย่างรวดเร็วแต่เรื่องเซ็กเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์ลึกซึ้งแนบแน่น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่จิตใจดีสื่อสารดีทำให้ความสัมพันธ์ยั่งยืนยาวนาน
ค่ะ
นี่เป็นยาสามตัว เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่จะต้องทำก่อนตัวเองเลยก็คือเอ่อกลับมาสวยเหมือนเดิม
ดูแลตัวเอง อืม
ค่ะ
อย่าทิ้งความสวยนะครับ อันที่สองก็คืออย่าเลี้ยงลูกในห้องนอน
โอ้
ให้ห้องนอนเนี่ย
อืม
ค่ะ
เตียงนอนเป็นที่นอนสำหรับสามีภรรยา ไม่ใช่เป็นที่เลี้ยงลูก
โอ้
ก็กลายเป็นว่าผู้ชายก็รู้สึกว่าฉันเป็นพ่อของเด็กคนนี้เธอ
อืม
ค่ะ
ก็เป็นแม่ของเด็กคนนี้
ตามตำแหน่งนอนเลย
ความเป็นผัวเมียหายหมดเลยครับ
อืม
อ๋อ
พอลูกหลับก็แยกลูกออกมา
ค่ะ
ให้ลูกอยู่ใกล้ๆแล้วมี
ค่ะ
อืม
ม่านกั้น มีฉากกั้น
อ๋อ
ให้คุณพ่อคุณแม่มีความเป็นส่วนตัวเป็นสามีภรรยา
อืม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าบางทีเขาอาจจะมีความต้องการทางเพศ แต่พอถูกเก็บกดถูกปฏิเสธ หรือบรรยากาศไม่เอื้อมหน่วยนะ
อืม
มันมันจะกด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 ซะจนในที่สุดหมดอารมณ์กับภรรยาเลย
ค่ะ
อื
อันนี้เป็นจุดที่จะเจอบ่อย
ครับ
อันที่สามนะครับเอ่ออันนี้ครูบาอาจารย์ผมผมสอนไว้ท่านพูดบอกว่าพวกหมอพี่ขออย่างหนึ่งนะเวลาถ้าหมอมีภรรยามีลูกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้ามเรียกเมียว่าแม่ถ้าสามีเรียกภรรยาว่าแม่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 เนี่ย
ค่ะ ก็จะเป็นแม่จริงๆอ๋อ
มันจะโปรแกรมจิตใต้สำนึกให้ สามีเนี่ยรู้สึกว่าภรรยาเป็นแม่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
และพอจะมีเซ็กมันก็มีเป็นแม่
แม่นี่นา
แม่
<laughs> มีบังอาจ
โอ้ ไม่ควรเรียกว่าพ่อแม่
อืม
นะครับหรือว่าที่ชื่อที่แบบในทางลบอ่ะ
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าขนาดรักกันยังเรียกกันขนาดนั้นถ้าโกรธกันมันจะขนาดไหน
ค่ะ อืม
มันจะไม่ใช่อ้วนแล้วมันจะไปกลายเป็นอีอ้วนอีก
อีหมู
ก็มีบ้างบางอารมณ์นะ
เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้สามีหมดอารมณ์ทางเพศเพราะว่ามันทำให้สูญเสียจินตนาการ
โอ้ ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วพอเขาไปเจอผู้หญิงสาวๆเซ็กซี่คราวนี้จินตนาการของเขาก็บรรเจิดครับ
อืม
ค่ะ
เพราะอายุ ยี่สิบหก ฮอร์โมนทางเพศยังทำงานอยู่
ค่ะ
เยอะมากถ้าเรียกกันนะฮะบางคนเรียกที่รักบางคนเรียก
ค่ะ
darling มันจะ maintain มันจะรักษาความความเสน่หากันต่อเนื่อง
ค่ะ
ดีกว่าเรียกพ่อ
อืม
เรียก
เรียกแม่มันจะกลายเป็นความเมตตาเอื้ออาทรต่อกันมากกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อถ้าผู้หญิงมีความต้องการเราเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อนได้แต่งงานกันแล้วอย่าตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวมีบ้านมีรถมีลูกในที่สุดความเป็นผัวเป็นเมียหายหมดครับต้องกลับมาจีบกันอยู่เรื่อยๆแล้วก็ฮันนีมูนกันบ่อยๆนะครับไปเที่ยวด้วยกันไปดูหนังด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันเหมือนตอนที่เราเป็นแฟนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอโอนะครับนายแพทย์สุกมลวิภาวีพลกุลครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
ดีใจมากเลยนะ อ่าแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เป็นเจ้าของคำถามแล้วก็ได้รับการตอบออกอากาศในวันนี้ค่ะ จะได้รับนิตยสาร Secret รับประกันอ่านคลายทุกข์สร้างสุข นิตยสารในเครืออมรินทร์อ่านกันถึงที่บ้านเลยค่ะ
ค่ำคืนนี้ต้องขอบคุณโรงแรมสุดหรู Imperial Queen's Park ครับอยู่ใจกลางเมืองสุขุมวิท
ค่ะ
ยี่สิบสอง ครับที่ร่วมชูรักชูรสกับเราอีกแล้วเช่นเคยครับ
ขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆค่ะจาก Poem Bangkok นะคะ รวมถึงรองเท้าพิธีกรจากมาดามฟลามิงโก้ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วิธีดูแลตัวเองง่ายๆเลยมี สาม อย่างครับ หนึ่ง คือออกกำลังกายสม่ำเสมอครับ สอง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอและสามนะครับรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ สาม อย่างนี้ถ้าทำได้คุณสุขภาพดีแน่นอน หรือว่าถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป สิ่งอื่นต้องขึ้นมาแทนอย่างเช่นวันนั้นคุณอาจจะเหนื่อยจากการทำงานมากทำให้นอนน้อยพอนอนน้อยปุ๊บอาหารต้องมาวิตามินอะไรต่างๆต้องตามมาแล้วก็ออกกำลังกายอีกนิดนึงเพื่อเสริมขึ้นไป หรือถ้าไม่ได้ออกกำลังกายต้องควบคุมอาหารให้ดีนอนพักผ่อนให้เพียงพอแบบนี้ครับสามอย่างสลับกันไป balancing ให้ดีนะครับคุณจะแข็งแรงแล้วก็ประสบความสำเร็จครับ